เสียตามขาทุกคนจริงๆนะ Oh no มันเข้าไปข้างในอ่ะ Oh no
No oh no ครับมัดตัวมัดได้ครับแต่มัดใจมัดยาก
อ่า
<sighs> เชียร์หน่อย
เชียร์ครับ <laughs> อยู่นู่น
เชียร์ครับ
เป็น
แจ้ง โอ้โห
อันนี้เขานั่งทำตั้งแต่ 9:30นะครับตอนนี้ 10:30แล้วเพิ่งเสร็จ
อย่าไปบอกเขาสิ มันต้องแบบค่อยๆละเลียดละเมียดหน่อยไงแหม บรรยากาศการนั่งดริปกาแฟในห้องนะฮะทุกคนมองออกไปได้ยินเสียงน้ำไหลมองเห็นทะเลมีแบบแมลงปอบินเกาะยอดหญ้าแล้วก็เห็นต้นไม้ต้นมะพร้าวขยับไปมานี่มันช่าง จ้าซะเหลือเกิน <laughs> ไปกินข้าวกันดีกว่าไปกันยืมคิวเทมา
ไป กัน
Hi
ถือกล้องให้หน่อย
ใช้งานเรานี่นะ
แม่คุณก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรเท่าไหร่นี่วันทริปเนี้ย อุ้ย ผมไปข้างหน้านะครับ
เอาอีกแล
ผมไปข้างหน้าครับทุกคน
้ว
อืมไหลไหล
อ๋อกูไม่ได้เปิดสวิตช์
อืม
โอเค ขอโทษครับทุกคนครับ อย่างนี้
เธอจับไปแล้วกันเราขับให้ไหม เอาว่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราขับเองก็ได้
โอ้เธอเหมือน เรายกดัมเบลเธอเราขับเถอะ
เราจับให้ก็ได้
เราขับไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอยู่เฉยๆไปโว้ย โอเคครับทุกคนตอนนี้เรากำลังเดินทางไปกินข้าวเช้านะฮะ แค่จะกินข้าวเช้ายังต้องขับรถไปรีสอร์ทนี่กว้างมากเลดี้เจนต้องเอาชีวิตรอดจากอะไรบ้างที่นี่
จกตุ๊กแกแมลง
ที่นี่เยอะมากๆ
เราอยู่มา3 วันเราเจอตุ๊กแกไปแล้วกี่ตัว
3 ตัว
5 ตัว
<laughs> เอาหน้าแล้วที่นี่มันเป็นป่าขนาดนี้มันจะไม่มีได้ยังไงล่ะแต่ที่นี่เขามีบริการจับตุ๊กแกนะทุกคน
เออใช่เราประทับใจมากคือทุกครั้งที่เราเจอตุ๊กแกเราก็จะพี่คะเจอตุ๊กแกอีกแล้วค่ะ
เขาก็จะส่งหน่วยสวาทมาจับตุ๊กแกพาบตุ๊กแกมั่งลงถุงไปเลย
จับเก่งมาก
แล้วเขาก็เอาไปปล่อยในป่าเราไม่ได้ทำร้ายมันนะ
เขาไม่ได้ฆ่ามันนะ
เขาใช้มือเปล่าจับปะ
ไม่เขามีแบบมีไม้อ่ะ
เขาไม่ได้จับด้วยมือเปล่า <laughs> มันจะโหดเกินไปแล้ว
มีไม้
คนอะไรวะจับตุ๊กแกด้วยมือเปล่า
เขาจะมีไม้แล้วจะมีเชือกเอาไว้คล้องมั้ง
ใช่มีห่วงไว้คล้องแต่ว่าเอาจริงทุกคนที่นี่ไม่เหมาะกับคนที่ตัวกลัวตุ๊กแกถ้ากลัวตุ๊กแกต้องไปเทรนมาก่อน
อ๋อ
มันยากว่าเรื่องนี้มัน train ได้หรอ
ได้ดิวะเจอทุกวันเดี๋ยวก็เป็น
No
<laughs>
ไม่สิเรียกผมว่าบูมครับ
ทาคุมิธรณวิไกร
โว้ย
โอเคทุกคน ตอนนี้เราจะไปกินข้าวเช้ากัน ก็อยากจะบอกว่าที่นี่ข้าวเช้ามีให้เลือกเยอะมากๆ เราแอบมาสายนิดนึง เพราะว่าตอนนี้เขากำลังจะปิดแล้ว เดี๋ยวเราต้องรีบสั่ง มีอะไรน่ากินบ้าง
กะเพราไก่ผัดผักที่สำคัญคือที่นี่มีอาหารตามสั่ง
ใช่
สั่งอะไรก็ได้
นี่คือซุ้มอาหารตามสั่งว่ะ ซึ่งมีให้สั่งในรีสอร์ท
เคยเจอไหม
ไม่เคยเจอนะ
ไม่เคยเจอ อยากกินอะไรก็สั่งที่เขา
อยากกินอะไรก็สั่ง เอาอะไรอ่ะ เธออยากกินอะไร
สมองกำลัง process อยู่ตึ๊ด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 
กะเพราทะเลปะ กะเพราทะเล
โอเคข้าวกะเพราทะเล
กะเพราทะเลหนึ่งครับ แล้วก็เอาทะเลผัดขี้เมาด้วยครับ
ได้ครับทะเลผัดขี้เมานะครับ
ได้ครับ เมื่อกี้แอบสั่งไข่ไปคือ egg
เดี๋ยวเอาไปกินกับกะเพรา
ที่เห็นเขียวๆทั้งหมดตรงนี้นี่คือ Egg Station ใหญ่มาก
แล้วเขามีเมนูไข่ให้เลือกเยอะมากเลยนะมีแบบเป็นบุ๊กเลยอะ
ใช่มีแบบ
แค่เมนูไข่อย่างเดียวอะ
โอเคทุกคน สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่ Soneva Kiri นะฮะ ทำไมมีคนยังไม่พร้อมหนึ่งคน
ไม่ว่างครับนึง
เอาเร็วให้เวลาประมาณ
5 4 3 2
4 3
โอ้ยพวกนี้
กดดันหน่อยเลยทุกคน
ตายไปกันตัว
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่รีสอร์ทที่ชื่อว่า Soneva Kiri นะฮะ เย้ ตอนนี้เนี่ย <laughs> มันเป็นการเย่ที่แบบเย่ตามหน้าที่โคตรๆ วันนี้เรามาถ่ายรายการกันที่นี่นะครับทุกคน เป็นรีสอร์ทที่สวยมากๆ อยู่ที่เกาะกูด ตอนนี้เป็นรายการไปเที่ยวกับบูม เย้ เรามาอยู่กันที่นี่ 4 วัน แล้วตอนนี้เราก็ถ่ายรายการเสร็จแล้ว ก็เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวเล่นกันต่อ
วันนี้เราทำอะไร
วันนี้
กิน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 
เราจะ วันนี้เราไปไหนกัน
ไปดำน้ำปูปลา
กินข้าวเช้า
กินข้าวเที่ยง
กินข้าวเที่ยง
<laughs> แล้วก็
ข้าวบ่าย
กินข้าวเย็น พวกเราจะไม่ทำอะไรเลยนอกจากกินเหรอ บ๊อบบี้
กิน
เสื้อมันเริ่มแน่นแล้วนะนาย
อยากอุ้มหลานแล้ว
<laughs> เป็นไง อยู่ที่นี่มาแล้ว2 วันเป็นไงครับ
เสียตามขาทุกคนจริงๆนะ Oh no มันเข้าไปข้างในอ่ะ Oh no
No
อย่างน้อยก็แค่ตัดทิ้งครับ
ตัดเสี้ยน
ตัดนิ้ว
นี่คือได้คอนเทนต์เลยเหรอ แบบอยู่ๆเสี้ยนตำ
อยู่ดีก็ได้คอนเทนต์
อยู่ดีๆก็
อยู่ดีก็มีคอนเทนต์ครับ
นี่เดินเท้าเปล่าโดนเสี้ยนตามเลย
ต้องเอาอยู่มา2 วันไม่เห็นโดนเลย
พอรู้ว่าถ่ายรายการเท่านั้นแหละเซียนก็เลย
เซียนก็เลย
น้อยเล่นเลย
พวกมึงสวบ
พี่บูมมาอุ้มไปดิ
โชคดีนะบ๊ายบาย
ที่ตลกคือพอพี่เจนโดนเสี้ยนตำปุ๊บสิ่งที่พี่บูมทำคือกด record
ไม่ได้คิดจะช่วยเลย
ปราศจากการช่วยเหลือใดๆทั้งสิ้น
คอนเทนต์ต้องมา
คอนเทนต์ต้องมาก่อนครับ
ใช่คอนเทนต์ต้องมาก่อน
ใช่ครับ
ถ้าเดี๋ยวเราเข้าไปช่วยนะถือฝากกล้องหน่อย พี่เขามาช่วยแล้วนะฮะ นี่สินะครับที่เขาเรียกว่าแกว่งเท้าหาเซียน
สุภาษิตไทยเป็นรูปธรรมก็วันนี้แหละครับ
ออกมาแล้ว มันขึ้นไปตรงชั้นผิวหนัง BT21 ทำไมต้อง BT21 ครับ
เพราะว่ามันเป็นตัวละครที่มาจาก BTS ครับ
วง BTS เหรอ
ใช่บางทัน member 7 คนก็จะออกแบบตัวละคร7ตัว อันนี้ก็เป็นลายเซ็นของ member 7 คน
อันนี้เป็นลายเซ็นของ member 7 คนด้วยโอ้โห
แฟนพันธุ์แท้ครับแฟนพันธุ์แท้
รู้จักสมาชิกใหม่หรือยังครับ
ใครครับ
วัดพระศรีมหาธาตุนะครับ
ใกล้ๆกับแยกเกษตร
มหาวิทยาลัย
เกษตรศาสตร์ พหลโยธิน24เสนานิคมห้าแยกลาดพร้าวไล่ไปครับ
โอเคครับทุกคนภารกิจ Rescue เซียนที่เท้าของเราได้จบแล้วนะฮะเดี๋ยวต่อไปเราจะไปที่ห้องพัก หายเจ็บยัง
ยัง
ยังเหรอ
จะว่าจะต้องกินยาแก้ปวด
เวอร์นี่ โอเคทุกคนเรากลับมาที่ห้องแล้วเย่ เรายังไม่ได้พาคนดูดูห้องเลยอ่ะเป็นทัวร์เป็นไกด์ tour guide สิ
สถานที่ที่เราอยู่ตอนนี้นะครับก็คือ
สถานที่ที่เราอยู่ตอนนี้นะครับทุกคน
พูลวิลล่าเป็นหลังที่ใหญ่มากเลยนะครับมีห้องนอนถึง5ห้องนอนด้วยกันนะครับ
สุดยอดแล้วไงต่อ
ส่วนจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ครับก็จะเป็นสระว่ายน้ำครับที่ตั้งอยู่กลางบ้านเลยอันนี้ก็จะเป็นภาพโดรนสวยๆครับ
ปึ๊บ เดี๋ยววันหลังมึงก็เป็นพิธีกรแทนกูด้วยแล้วกันนะชัด
ได้ครับ แต่งตัวเนี้ยบๆก่อน
<laughs> พาดูต่ออีกหน่อยห้องที่เราอยู่เนี่ยทุกคนใหญ่มากนะครับอย่างที่ไอชัดบอกไปว่ามันเป็นห้อง5ห้องนอนนะฮะอันนี้จะเป็นวิลล่ากลางที่แบบเป็นเหมือนกับห้องนั่งเล่นนะแล้วก็ข้างในก็ตรงนู้นก็จะมีห้องนอนอยู่อันนึงฝั่งนี้ก็จะมีห้องนอนอีก2อันแล้วก็ตรงกลางเป็นสระว่ายน้ำมองไปฝั่งนู้นมองเห็นทะเลด้วยมีทางเดินลงชายหาดส่วนตัวนะฮะคือใหญ่มากๆอ้าวแล้วก็ถ้าเกิดใครยังไม่ลืมสังเกตนะฮะนี่ก็คือชุดใหม่ของ Lady Jane นะฮะนี่
รู้งานรีบลุกเลย
รีบลุกเลยขึ้น IG ไว้ตรงนี้ป้าบ
ดีครับเดี๋ยวนี้มีป้าบเดียว
คนตัดไม่ลำบาก
คนตัดไม่ลำบากครับ
ปกติเป็นแบบไหนครับป้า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 
อย่ายกตัวอย่างเลยพี่
เดี๋ยวภูทำแล้วกันตึ้ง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 
อย่าเลยครับ
และสำหรับคลิปนี้นะฮะทุกคนเรามีสปอนเซอร์ด้วยนะฮะนั่นก็คือ โอวัลติน White Malt Crunchy ปา
เย้
ยอดเยี่ยมมากๆนะฮะช่วยกันทำมาหากินนะฮะและเนี่ยมีตากล้องทั้ง4คนนะฮะไม่มีใครยอมถ่ายนะฮะเพราะว่าจะกินไอติมนะฮะ
ใช่ครับผม
มีใครสักคนช่วยแกะให้พี่บูมหน่อยสิเพราะว่าพี่บูมต้องถือกล้องอยู่
อร่อย
ไม่รอ
ไม่รอผมเลยคุณไม่รอผมเลย
อร่อยอ่ะ
ข้างในรสชาติเป็นยังไงครับ
ข้างนอกอ่ะมันเป็น crunchy มากเลยอ่ะแล้วข้างในมันเป็น white malt แล้วกัดเข้าไปมันกรอบแล้วข้างในเจอไอติมข้างในเย็นๆแล้วแบบเจออากาศร้อนๆเนี่ย
พรรณนาโวหารเลย ข้างในเป็นไอโอวัลตินรส white malt ทุกคนข้างนอกเป็นไอติมช็อกโกแลตซึ่งก็ทำจากโอวัลตินเหมือนกันแล้วก็มีเกล็ดโอวัลตินที่เขาเรียกว่า Ovaltine Flake อร่อยจริงๆเลย
อร่อยมาก
แล้วก็อากาศร้อนๆแบบนี้นะฮะการที่ได้กินไอติมก็จะถือเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะฮะซึ่งเจ้าโอวัลติน White Malt Crunchy นี้นะฮะมีขายแล้วนะครับทั่วประเทศในราคา 25 บาทนะฮะไปหาซื้อกันได้นะครับทุกคนวันนี้ต้องขอขอบคุณไอศครีมวอลที่สนับสนุนคลิปนี้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ เดี๋ยวตอนนี้นะฮะทุกคนเราจะเดินไปกินข้าวบนต้นไม้นะฮะที่นี่เขาจะเรียกว่า Tree Pot Dining นะครับ Tree Pot Dining ก็คือกระเช้าต้นไม้นั่นเองซึ่งเป็นประสบการณ์ที่หลายๆคนรอคอยของ Soneva Kiri นะฮะเวลาแบบมีใครถ่ายรูปตามโซเชียลเน็ตเวิร์กคนเขาจะชอบมาถ่ายรูปกันตรงนี้นะฮะทางเดินมีความทุลักทุเลมากๆนะฮะตอนนี้สภาพรอบๆนี่คือมันเป็นป่าแบบนี้เลยทุกคนเพราะว่าเขาอยากให้เราได้ความรู้สึกเหมือนกับกินข้าวบนต้นไม้จริงๆนะฮะข้างๆที่ได้ยินเสียงนี่คือทะเลเลยนะทุกคนทะเลคือใสมากอะ
ใช่มองไปพอแดดมันส่องแล้วคือเห็นถึงพื้นอะ
นี่เราต้องขึ้นไปบนแพลตฟอร์มตรงนั้นนะฮะ Tree Pot มาแล้วครับทุกคนนี่ครับ Tree Pot นะฮะมันจะเป็นที่นั่งอะทุกคนที่ทำจากนี่น่าจะเป็นหวายแล้วก็ข้างบนจะมีสลิงอยู่นะครับแล้วก็จะแขวนลงมาสิ่งที่เราทำก็คือเราจะขึ้นมานั่งบนนี้นะครับ เสร็จปุ๊บเขาจะให้เรารัดเข็มขัดก่อนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวพี่เขาจะดึงสลิงขึ้นไปข้างบนแล้วเราก็จะไปแบบนั่งกินข้าวอยู่ข้างบน ตอนนี้นะฮะตากล้องของเรากำลังโดนมัดอยู่นะฮะ
มัดตัวมัดได้ครับแต่มัดใจมัดยาก
บ๊อบมึงกลัวความสูงใช่ไหมไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่โอ้ไม่เท่าไหร่ ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วโอ้ พอขึ้นมาเสร็จปุ๊บ เราก็จะเห็นวิวแบบนี้ นี่
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อันนี้เหมือนจะยังไม่แน่นนะ
คือถ้าอ้วนกว่านี้จะใส่สายไม่ได้แล้ว อ๋อ รู้แล้วทำไมน้าถึงขึ้นมาไม่ได้
อ๋อ น้าใส่เข็มขัดไม่ได้ เฮ้ย เห็นเกาะด้วยทุกคน โอ้วิวสวยมากๆเลย น่ารักมาก บางคนอาจจะงงว่าเราขึ้นมาทำไมนะฮะ จริงๆ เรามากินข้าวนะ นี่คืออันเนี้ยมันเป็น experience แบบ tree pot dining แล้วข้างหลังเราก็มีช่างภาพเรา standby อยู่หนึ่งคนนะฮะ แล้วนายใส่สลิงทำไมนะครับ
Safety ครับเราต้อง safety first อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับเพราะฉะนั้นต้องปลอดภัย
แล้วนายยึดกับอะไรอยู่ อ๋อ ยึดกับต้นไม้นี่
ต้นไม้ใช่ครับ
อ๋อ โอเค
ก็คือถ้าร่วงลงไปไม่ได้ห่วงมันหรอกมีสลิงเนี่ยกล้องอะไปนู่นแล้ว
จริงๆ สิ่งที่ควรจะติดกับสลิงไม่ใช่ผมนะครับแต่น่าจะเป็นกล้องครับ
พี่พนักงานด้านหลังเรานะฮะ นั่นคือพี่เจมส์นะฮะ แต่งตัวแบบนี้จริงๆแล้วพี่เจมส์นี่ทำหน้าที่พนักงานเสิร์ฟนะครับผมนี่คือนอกจากจะต้องทรงตัวในอากาศแล้ว พี่ยังต้องเสิร์ฟมะพร้าวด้วยนะพี่สุดยอด โอ้โห คือพี่พนักงานเขานอกจากจะต้องเสิร์ฟอาหารแล้วอะคือจะต้องนั่ง zipline มาเพื่อแบบเอาอาหารมาเสิร์ฟเราด้วย
ไม่แล้วพี่เขา landing ได้สวยมากเลยอะ
ใช่ใช่ใช่ไอ้มื้อ Tree Pot ตรงเนี้ยทุกคนคือเราสามารถกินได้มื้อไหนก็ได้นะ คือจะเป็นมื้อเช้ากลางวัน afternoon tea หรือว่าดินเนอร์อะไรอย่างงี้ก็ได้ เขาก็จะมีพนักงานคอยเสิร์ฟคอยอะไรแบบนี้ ซึ่งปกติจะเต็มเร็วมาก เพราะว่าวันหนึ่งเสิร์ฟแค่ 4 รอบ มีแค่รอบละโต๊ะอะแล้วก็ดังนั้นถ้าเกิดจะมาต้องจองล่วงหน้ามาตั้งแต่เนิ่นๆ ซึ่งอาหารวันนี้ก็น่ากินมากๆ เราสั่งมาเป็นแบบกับข้าวแบบไทยนะฮะ กินข้าวกันเถอะ โอเคเสร็จแล้วเรียบร้อยทุกคนกับการกินข้าวบนกระเช้าต้นไม้นะฮะ น่ารักดีนะครับ เป็นประสบการณ์ที่ดีของ Soneva Kiri ถ้าเกิดใครมาก็ควรจะต้องจองมานะฮะ โอเคทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะไปดำน้ำกันนะฮะ นี่เอาส่งเสียง เย้ สุดยอด ที่เราจะไปนะฮะ คือเราจะนั่งเรือไปดำน้ำแถวแถวบริเวณที่เรียกว่าเกาะรังนะครับ ซึ่งก็อยู่ใกล้ๆรีสอร์ทเท่านี้เอง
มีนกเยอะ
นั่งรถเอ้ยนั่งเรือไปประมาณสัก 30 นาทีนะฮะ มีอะไรนะไอ้
มีนกเยอะเปล่า
นกทำไมอ่ะ มันมีรังอ่ะเหรอ
ใช่
เอออาเฮ้ยอาเฮ้ยกลัวไหม
ป๊อตมากบอกเลยแต่ไม่เป็นไรก็ถ้าเกิดเรากลัวเราก็นั่งอยู่บนเรือแค่นั้นเอง เราทำบ่อย
พูดได้ไม่อายเลย
ไม่ เราก็โชว์ความป๊อตของเราให้ทุกคนรู้
พร้อม
พร้อมครับ
คนนี้เรียนรอดอมาแต่ว่าว่ายน้ำเป็นแน่ๆ ไม่เกี่ยว
เคลื่อนที่ไปข้างหน้าด้วยวิธีการโผล่
ขอบคุณครับ
พอสัก 45 นาทีตรงนี้เนาะมีใครกลัวอะไรไหมครับ
กลัวทุกอย่างเลยค่ะ
จับมันโยนลงไป
กลัวน้ำทะเลด้วยไหม
หรือจะกระโดดก็ได้พี่แล้วแต่
ทุกคนพี่บูมโปครับทุกคน
เหนื่อยมากๆทุกคน ไปดำน้ำมา บันเทิงมากๆเฮ้ยแต่ปลาสวยมากเยอะมากถ้าเกิดใครมาที่นี่ก็ควรจะต้องหาเวลามาดำน้ำนะฮะเดี๋ยวตอนนี้ขอพักผ่อนก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันตอนช่วงกลางคืนกินข้าวเย็น บ๊ายบาย อาบน้ำเสร็จแล้วทุกคนเรามากินข้าวเย็นแล้วเธอกินอะไร
น้ำยาปู
ขนมจีนน้ำยาปู ผมกินผัดไทยตามสั่งเส้นเหนียวนุ่มมากอร่อยมากเลยอร่อยกว่าผัดไทยหลายๆร้านที่กรุงเทพอีกอะ
ของให้เลือกเยอะมาก
ทุกคนอาจจะเห็นในกล้องสว่างนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วบรรยากาศค่อนข้างมืดนะฮะแต่ว่าถ่ายด้วย Sony A7S3 นะฮะ
รู้เลยว่าจะพูดว่าอะไร
ว้าวว้าวได้มาจาก Zoom Camera ขอบคุณที่ช่วยหาของให้นะครับผม รู้สึกดีมากๆก็เป็นกล้องที่ใช้ดีมากชอบมาก อร่อยไหมครับ
อร่อยมากครับมีให้กินแบบไม่อั้น อ้วนแน่นอน
กินอะไรอยู่ครับ
บาร์บีคิวครับ
ปลาหมึก
อร่อยมากยังไม่ทันได้กินเลย
โอเคครับทุกคน ตอนนี้เข้าสู่วันสุดท้ายของการเดินทางนะฮะ เรากำลังจะกลับบ้านกันแล้วนะครับ ก่อนกลับเราก็จะต้องสรุปให้ฟังก่อนสำหรับ Soneva Kiri ที่นี่เป็นไงชอบไหมทุกคน
ชอบ
ชอบตรงไหนบ้าง
ชอบที่มันใกล้ชิดธรรมชาติมากๆ
ใกล้ชิดธรรมชาติมาก
ทะเลใสครับ
อาหารอร่อย
ๆ อาหารอร่อย
สปาดีมาก
สปาดี รีสอร์ทสวย พื้นที่เยอะ private กิจกรรมให้ทำเยอะมาก คุณจะไม่ได้รู้สึกว่าอยู่ว่างเฉยๆอะ
activity แน่นมาก
แต่ราคาก็สูงมากเช่นกันนะทุกคน เพราะว่ามาเกาะกูดเริ่มต้นที่นี่ก็คืนละประมาณ 3-4 หมื่น เริ่มต้นนะ แล้วยังไม่รวมค่าใช้จ่ายอื่นๆ อีกสมมตินั่งเครื่องบินส่วนตัวมา ก็ตกคนหนึ่งเป็นแสนได้ง่ายๆอ่ะ แล้วไม่ได้ไปต่างประเทศด้วย แต่ว่าถามว่าที่นี่มันให้ประสบการณ์ที่ไม่เหมือนที่อื่นไหมก็ใช่
ๆ ใช่
แล้วมีอะไรที่ไม่ชอบไหมทุกคน
คือถ้าสมมติว่าที่เนี่ยมันแบบใกล้ชิดธรรมชาติมากๆ มันก็จะมีข้อเสียคือจะมีตุ๊กแกเยอะนิดนึงจิ้งจกเยอะหน่อยนึง
มีแมลง
ถ้าเกิดว่าคนที่จะมาคือเจนว่าต้องแบบต้องทำใจมาก่อนอะขนาดเจนทำใจมาก่อนแล้วเจนก็ยังแบบยังป๊อตนิดหน่อยอะไรอย่างงี้ไม่หน่อย
จิตใจแข็งแกร่ง จิตใจแข็งแกร่ง
<laughs> ส่วนที่กลัวแมลงมากก็คือแบบตอนกลางคืนก็จะเหนื่อยนิดนึง
คือแมลงมันบินแบบบินชนหน้า
บินดีดหูบินดีดคออะไรอย่างเงี้ย
จักรจันทร์บินชนหน้าป้าบก็คือถ้าเกิดเป็นคนที่ไม่ได้ซีเรียสกับเรื่องพวกนี้
ใช่ก็จะอินมาก
ก็จะอินมาก
ธรรมชาติธรรมชาติ
ได้อยู่กับตัวเองจริงๆเนอะ
ใช่
โอเค จบแล้วสำหรับ Soneva Kiri นะครับทุกคนอยากให้มาลองอยากให้มาลองเป็นประสบการณ์ที่ดีมาก วันนี้บูมทลิตขอลาไปก่อน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในไปเที่ยวกับบูมตอนต่อไป บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปขึ้นเครื่องบินกลับบ้าน